วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยนะครับ คือเบื้องหน้าเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องรักโรแมนติกของหนุ่มสาว แต่ว่าเบื้องหลังนี้กลับเป็นเกมการเมืองที่เดิมพันกันด้วยชีวิต และก็อำนาจทั้งหมดเลย เรื่องราวที่เรารู้จักกันในชื่อ คดีพระปรีชากลการในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 ครับ เราได้รวบรวมข้อมูลมาจากบทความเชิงลึกหลายชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่วิเคราะห์เหตุการณ์นี้จากหลาย ๆ แง่มุม เพื่อจะมาสำรวจกันว่าแค่ความรักของคนสองคนเนี่ย มันกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งระดับชาติที่สั่นสะเทือนบัลลังก์ได้ยังไง และทำไมโศกนาฏกรรมครั้งนี้ถึงถูกมองว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สยาม ก่อนจะไปถึงเรื่องความรักของตัวละครเอก เราคงต้องมาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนนะครับ อยากให้ช่วยเล่าหน่อยว่าบรรยากาศทางการเมืองของสยามในช่วงปี 2421 ถึง 2422 ที่เกิดเรื่องเนี่ย มันเป็นยังไงครับทำไมถึงบอกว่ามันตึงเครียดแล้วก็เปราะบางมาก
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากของสยามเลย ตอนนั้นอำนาจมันแบ่งเป็นสองขั้วชัดๆเลยนะคะ ขั้วแรกคือฝั่งของรัชกาลที่ 5 หรือที่เราเรียกว่าฝ่ายอำนาจใหม่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพระองค์ยังทรงพระเยาว์มากนะคะ เพิ่งจะครองราชย์ได้ไม่นาน แล้วก็กำลังพยายามที่จะปฏิรูปประเทศ ดึงอำนาจที่เคยกระจายอยู่ตามหัวเมือง แล้วก็กลุ่มขุนนางต่างๆเนี่ยให้กลับเข้ามาสู่ศูนย์กลาง
ก็คือพยายามจะสร้างรัฐสมัยใหม่ขึ้นมานั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แต่อีกขั้วที่คุมอำนาจจริง ๆ ในตอนนั้นคือฝ่ายอำนาจเก่า ซึ่งก็คือกลุ่มขุนนางตระกูลใหญ่ที่นำโดยตระกูลบุญนาค โดยมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือที่เรียกกันติดปากว่าท่านช่วงบุญนาค เป็นหัวเรือใหญ่ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในตอนนั้น ต้องบอกว่าอิทธิพลของท่านนี่ล้นฟ้าจริง ๆ ค่ะ แทบจะกุมอำนาจเบ็ดเสร็จในสยามเลยก็ว่าได้
แล้วในสมการอำนาจนี้มันมีผู้เล่นคนอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือจุดที่เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้น มีอีกตระกูลหนึ่งที่กำลังเริ่มมีบทบาทสำคัญขึ้นมา นั่นคือตระกูลอมาตยกุล ซึ่งเป็นกลุ่มขุนนางหัวก้าวหน้า มีความรู้ความสามารถแบบตะวันตก และที่สำคัญคือมีความจงรักภักดีต่อรัชกาลที่ 5 อย่างสูง เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มขุนนางรุ่นใหม่ที่เป็นกำลังสำคัญของฝ่ายอำนาจใหม่เลยค่ะ และพระปรีชากลการตัวเอกของเราก็มาจากตระกูลนี้นี่เอง
เข้าใจแล้วครับ พอจะเห็นภาพความตึงเครียดของขั้วอำนาจแล้ว งั้นมาถึงตัวละครเอกของเรากันบ้าง พระปรีชากลการ หรือคุณสำอางอมาตยกุล อยากให้ช่วยเล่าหน่อยครับว่า ท่านเป็นใครทำไมถึงเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่น่าจับตาในยุคนั้นครับ
ท่านเป็นเหมือนตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นเลยค่ะ
อืม
คือเป็นขุนนางที่ไปเรียนวิศวกรรมศาสตร์ถึงสกอตแลนด์
อืม
พูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว มีความคิดความอ่านแบบตะวันตก
อืม
ซึ่ง หาได้ยากมากในสมัยนั้น
อืม
ทำให้ท่านเป็นที่โปรดปรานของทั้งรัชกาลที่ 4 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชกาลที่ 5
ครับ
ที่ทรงต้องการคนรุ่นใหม่แบบนี้มาช่วยพัฒนาประเทศ
ครับ
ท่านได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ไปดูแลกิจการเหมืองทองคำที่กบินบุรี ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ได้เป็นถึงเจ้าเมืองปราจีนบุรีด้วยค่ะ
โอ้โห โปรไฟล์ดีขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่จะเป็นที่โปรดปราน เป็นอนาคตของชาติเลยก็ว่าได้ แล้วฝั่งนางเอกล่ะครับ แฟนนี่ น็อกซ์ เธอเป็นใคร มาจากไหน ทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้
แฟนนี่ น็อกซ์นี่ก็ไม่ใช่คนธรรมดาเลยค่ะ เธอเป็นลูกสาวของเซอร์โทมัส จอร์จ น็อกซ์ ซึ่งเป็นกงสุลใหญ่อังกฤษประจำสยามในตอนนั้น กับท่านผู้หญิงปราง สตรีชั้นสูงชาวไทย ต้องย้ำว่าตำแหน่งกงสุลใหญ่อังกฤษในยุคนั้นเนี่ยเทียบเท่ากับตัวแทนของมหาอำนาจตะวันตกที่ทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคเลยนะคะ ดังนั้นแฟนนี่จึงไม่ใช่แค่ลูกครึ่งฝรั่งทั่วไป แต่เธอมีสถานะทั้งทางสังคมและการเมืองที่สูงมาก
แล้วคนสองคนที่สุดยอดขนาดนี้มาเจอกันได้ยังไงครับ
มาเจอกันเพราะกิจกรรมยอดฮิตของชนชั้นสูงสมัยนั้นเลยค่ะ
การขี่ม้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ การขี่ม้า มีบันทึกว่าพระปรีชากาลกลการ มักจะขี่ม้าตามเสด็จรัชกาลที่ 5 อยู่บ่อยๆ ส่วนแฟนนี่ก็มักจะขี่ม้าเล่นกับบิดาของเธอทำให้ทั้งคู่ได้พบเจอกัน แล้วด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน มีไลฟ์สไตล์แบบตะวันตกเหมือนกัน ก็เลยถูกข้อกันอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปจนกลายเป็นความรักค่ะ
แล้วการแสดงความรักของทั้งคู่ในสมัยนั้นเป็นยังไงครับ มันเปิดเผยได้แค่ไหน
ถือว่าเปิดเผยแล้วก็แบบว่าเปรี้ยวมากในยุคนั้นเลยค่ะ มีการบันทึกว่าทั้งคู่มักจะชวนกันไปพายเรือเล่น2ต่อ2ในที่สาธารณะ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ในสังคมสยามที่ยังยึดถือธรรมเนียมแบบเก่าอยู่ มันกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงและโจษจันกันไปทั่วในแวดวงสังคมชั้นสูงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนความรักของพวกเขามันเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยที่กำลังท้าทายธรรมเนียมเก่าๆเลยนะครับ แล้วพอความรักสุกงอม ทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะแต่งงานกัน จุดนี้เองใช่ไหมครับที่เรื่องส่วนตัวของคนสองคน กลายเป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติไปเลย
ใช่เลยค่ะ พอมีข่าวว่าจะแต่งงานกันเท่านั้นละค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นภัยคุกคามทางการเมือง ในสายตาของฝ่ายอำนาจเก่าทันที
โห ทำไมถึงรุนแรงขนาดนั้นครับ แค่คนสองคนจะแต่งงานกันเนี่ยนะ
มันมีเหตุผลซ้อนอยู่หลายชั้นเลยค่ะ ประเด็นแรกเลยคือ การดองกันทางการเมือง ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าตระกูลอมาตยกุล ซึ่งเป็นคนของรัชกาลที่ 5 ได้เกี่ยวดองเป็นครอบครัวเดียวกับกงสุลใหญ่อังกฤษ ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาอำนาจตะวันตก มันหมายความว่าฝ่ายอำนาจใหม่ของรัชกาลที่ 5 จะมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาก มากจนฝ่ายอำนาจเก่าอย่างตระกูลบุญนาคอาจจะควบคุมไม่ได้อีกต่อไป
เข้าใจแล้วครับ คือถ้าการแต่งงานนี้สำเร็จ อำนาจของฝ่ายใหม่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย และมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ และเป็นประเด็นที่อาจจะส่วนตัวกว่านั้นด้วย มีข้อมูลจากหลายแหล่งชี้ว่า สมเด็จเจ้าพระยาหรือท่านช่วงบุญนาคเนี่ย ท่านมีแผนการของท่านอยู่แล้ว ท่านต้องการจะให้แฟนนี่น็อกซ์แต่งงานกับบุตรชายคนหนึ่งของท่านเอง เพื่อที่จะเชื่อมอำนาจของสามขั้วใหญ่เข้าด้วยกัน คือตระกูลบุญนาค วังหน้า และก็กงสุลอังกฤษให้กลายเป็นหนึ่งเดียว
โห เท่ากับว่าคุณสมางไม่ได้แค่จะแต่งงานแต่กำลังจะไปทำลายแผนการเมืองใหญ่ของขั้วอำนาจเก่าโดยไม่รู้ตัวเลย แล้วมันก็มีอีกเรื่องใช่ไหมครับ เรื่องที่ว่าทำผิดธรรมเนียม
สำนักสยามในสมัยนั้น ขุนนางชั้นผู้ใหญ่เวลาจะทำการมงคลสมรส โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติที่มีตำแหน่งสำคัญ จะต้อง
ตรงกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตก่อน
ถูกต้องค่ะ แต่พระปรีชากลการไม่ได้ทำตามขั้นตอนนี้ อาจจะด้วยความที่ท่านใช้ชีวิตแบบตะวันตกจนคุ้นชิน หรืออาจจะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่การกระทำนี้มันกลายเป็นช่องโหว่ใหญ่ให้ฝ่ายตรงข้ามหยิบมาใช้เล่นงานได้ว่า นี่คือการไม่เคารพไม่ยำเกรงพระบรมเดชานุภาพ
น่าทึ่งนะครับว่าแค่ความรักของคนสองคน อยากใช้ชีวิตด้วยกันในแบบที่ดูทันสมัยมากในยุคนั้น มันกลับไปขัดขาแผนการใหญ่ระดับประเทศได้ขนาดนี้ กลายเป็นว่าความรักของพวกเขากลายเป็นอาวุธที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ทำลายตัวเขาเอง และมันก็มีเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายใช่ไหมครับ ที่งานฉลองวัดที่บางปะอิน
ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์นั้นคือจุดแตกหักเลย ในงานฉลองวัดนิเวศธรรมประวัติที่บางปะอิน ซึ่งเป็นงานใหญ่ มีเจ้านายและขุนนางไปร่วมงานกันเยอะมาก ก็เกิดข่าวลือแพร่สะพัดว่าแฟนนี่น็อกซ์ไปค้างคืนอยู่บนเรือนแพส่วนตัวของพระปรีชากลการ เรื่องนี้อื้อฉาวมาก จนสมเด็จเจ้าพระยาต้องเสด็จขึ้นไปพิสูจน์ความจริงด้วยพระองค์เองเลยทีเดียว
แล้วความจริงเป็นยังไงครับ
ถึงแม้จะพบว่าทั้งสองคนพักอยู่คนละห้อง ก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลย แต่ในสายตาของสังคมยุคนั้น การที่สตรีไปค้างคืนในที่พักของบุรุษที่ไม่ใช่สามี ก็ถือเป็นเรื่องเสื่อมเสียร้ายแรงแล้วค่ะ แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ หลังจากเกิดเรื่องพระปรีชากลการตัดสินใจพาแฟนนี่กลับกรุงเทพทันที ทั้งที่งานพระราชพิธียังไม่เสร็จสิ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ได้กราบทูลลาพระเจ้าอยู่หัวก่อน ซึ่งการกระทำนี้ในสายตาของผู้ใหญ่ฝ่ายอำนาจเก่า ถือเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างรุนแรง
โอ้โห เรื่องนี้ในยุคนั้นคงเป็นข่าวฉาวสุดๆเลยนะครับ ต่อให้ไม่ได้มีอะไรกันจริง ๆ แต่ภาพที่ออกมามันคือการไม่ไว้หน้าผู้ใหญ่ ไม่เคารพกฎเกณฑ์ เป็นช่องโหว่ให้โจมตีได้ง่ายมาก พอได้จังหวะเหมาะๆ ตอนที่พ่อของแฟนนี่ไม่อยู่ ฝ่ายอำนาจเก่าก็เริ่มเดินเกมทันทีเลยใช่ไหมครับ
ทันทีเลยค่ะ พอเซอร์โทมัส แครกน็อกซ์เดินทางกลับอังกฤษเพื่อไปพักร้อนชั่วคราว ฝ่ายอำนาจเก่าก็ไม่รอช้า ใช้โอกาสทองนี้จัดการพระปรีชากลการทันที ข้อกล่าวหาต่างๆ ถูกรวบรวมและนำมาใช้เล่นงานท่านอย่างเป็นระบบเลย
มีข้อหาอะไรบ้างครับ
ข้อหาหลักที่ใช้เป็นหัวหอกเลยคือ ทุจริตยักยอกทรัพย์ค่ะ มีการกล่าวหาว่าพระปรีชากลการ ยักยอกทองคำหลวงจากเหมืองที่กบินบุรีที่ท่านดูแลอยู่ มีการยุกตัวเลขขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่า ท่านเบิกเงินหลวงไปทั้งหมด 15,500 ชั่ง แต่กลับส่งทองคำคืนท้องพระคลังหลวงเพียง 111 ชั่งเศษเท่านั้น
15,500 ชั่ง แต่ส่งคืนแค่ 111 ชั่ง ตัวเลขมันต่างกันมากจนน่าตกใจเลยนะครับ มันดูมีน้ำหนักมาก
ใช่ค่ะ ตัวเลขมันดูน่าเชื่อถือมาก แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีข้อหาเสริมพ่วงเข้ามาอีกคือ ทารุณกรรมบ่าวไพร่และคนงาน มีราษฎรหลายคนถูกนำตัวมายื่นฎีการ้องเรียนว่าท่านทรมานบ่าวไพร่จนถึงแก่ความตายบ้าง ใช้แรงงานคนอย่างโหดเหี้ยมบ้าง มีบันทึกที่น่ากลัวมากอันหนึ่งเล่าว่า ท่านสั่งให้คนงานดำน้ำลงไปตัดตอไม้ใต้น้ำแล้วใช้วิธีเอาง่ามไม้ไผ่ยาวๆ มาค้ำคอไว้ เพื่อไม่ให้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้จนกว่างานจะเสร็จ ซึ่งทำให้มีคนงานขาดใจตายไปหลายคน
โอ้ ฟังดูแล้วโหดร้ายมาก
ค่ะ แต่ข้อกล่าวหาทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นแค่ฉากหน้า เป้าหมายที่แท้จริงทางการเมือง ซึ่งสมเด็จเจ้าพระยาผลักดันเป็นประเด็นหลักเลยก็คือ การหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดยอ้างอิงจากการทำผิดธรรมเนียมราชสำนัก และพฤติกรรมต่างๆ ที่ทำตามอำเภอใจ โดยเฉพาะเรื่องที่บางปะอินนั่นแหละค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าข้อหาทุจริตกับทารุณกรรม เป็นแค่ข้ออ้างเลยนะครับ เหมือนตั้งธงไว้แล้วว่าต้องกำจัดให้ได้ แล้วค่อยหาเหตุผลมาประกอบทีหลัง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูชัดๆ เลยใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้คุณนางรุ่นใหม่คนอื่นกล้าท้าทายอำนาจอีก
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก พระปรีชากลการถูกจับกุมทันที การพิจารณาคดีก็เป็นไปอย่างรวบรัด มีการนำพยานหลักฐานต่างๆ มาให้การปรักปรำอย่างเป็นระบบ ดูเหมือนมีการเตรียมการมาอย่างดี ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลอมาตยกุลก็ถูกอายัดและยึดเป็นของหลวงทั้งหมดค่ะ
แล้วฝั่งคุณสำอางกับแฟนนี่เขาไม่ได้สู้เลยเหรอครับ
สู้ค่ะ สู้ทุกทางเท่าที่จะทำได้เลย แฟนนี่ซึ่งในตอนนั้นกำลังตั้งครรภ์ลูกของพระปรีชากลการอยู่ด้วย พยายามวิ่งเต้นขอความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายเท่าที่เธอจะทำได้ ถึงขั้นเขียนจดหมายไปถึงรัฐบาลอังกฤษ และสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียโดยตรงเลยนะคะ ส่วนเซอร์โทมัสน็อกซ์พอทราบข่าวจากสยามก็รีบเดินทางกลับมา แล้วก็พยายามใช้ไม้แข็งเข้ากดดันรัฐบาลสยาม โดยการนำเรือรบหลวงของอังกฤษชื่อ Foxhound เข้ามาจอดทอดสมอในแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพเลย
การเอาเรือรบเข้ามานี่เหมือนจะเป็นการเดินหมากที่ผิดพลาดเลยนะครับ กลายเป็นยิ่งเข้าทางฝ่ายอำนาจเก่า ที่จะชี้ว่านี่ไง พวกนี้คิดจะพึ่งพาอำนาจต่างชาติ เพื่อมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของสยาม
ถูกต้องค่ะ มันให้ผลตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง รัฐบาลสยามในตอนนั้นก็แก้เกมได้ดีมาก รีบส่งคณะทูตไปชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดกับรัฐบาลอังกฤษที่ลอนดอนโดยตรงเลย สุดท้ายรัฐบาลอังกฤษก็ชั่งน้ำหนักแล้วเห็นว่า การรักษาสัมพันธไมตรีอันดีกับสยามโดยรวมนั้นสำคัญกว่าการช่วยเหลือคนคนเดียว จึงตัดสินใจที่จะไม่แทรกแซง เพราะมองว่าเป็นกิจการภายในของสยามค่ะ
สุดท้ายเมื่อไม่มีใครช่วยได้ชะตากรรมของพระปรีชาคนการก็ถูกตัดสินสินะครับ
ค่ะ คณะตุลาการซึ่งแน่นอนว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝ่ายอำนาจเก่า ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตัดสินประหารชีวิตพระปรีชากลการ
แล้ววาระสุดท้ายของท่านเป็นยังไงครับ
วาระสุดท้ายของท่านมาถึงในวันที่ 24 พฤศจิกายน พศ 2422 ที่ลานประหารเมืองปราจีนบุรี ซึ่งก็คือเมืองที่ท่านเคยเป็นเจ้าเมืองมาก่อนนั่นเอง มีบันทึกจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า ท่านมีสติมั่นคงมาก เดินไปที่หลักประหารอย่างสงบ ไม่ได้ร้อนขอชีวิตแต่อย่างใด และสิ่งสุดท้ายที่ท่านขอ คือขอผ้าเช็ดหน้าของแฟนนี่น็อกซ์คนรักของท่าน มาเพื่อใช้ผูกตาตัวเองไว้ก่อนที่เพชฌฆาตจะลงดาบ
เป็นภาพที่สะเทือนใจมากเลยนะครับ การขอผ้าเช็ดหน้าของคนรักมาผูกตาในวาระสุดท้าย มันบอกอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของท่านในตอนนั้นจริง ๆ ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วมีบันทึกเกี่ยวกับคำพูดสุดท้ายของท่านไว้ไหมครับ
มีการเล่าต่อกันมาสองกระแสหลักๆ ค่ะ กระแสหนึ่งมาจากมรวคึกฤทธิ์ปราโมชที่อ้างว่าท่านพูดประโยคสั้นๆ ว่า กูต้องตายเพราะอยากมีเมียแหม่ม ส่วนอีกบันทึกหนึ่งจากรองอำมาตย์ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ระบุว่าท่านพูดว่า โบสถ์สร้างขึ้นยังไม่ทันแล้ว เพราะได้เมียฝรั่งตัวจริงตาย ซึ่งหมายถึงโบสถ์คริสต์ที่ท่านกำลังสร้างให้แฟนนี่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
ไม่ว่าจะพูดแบบไหนแต่ความหมายมันตรงกันเลย คือท่านรู้ดีว่าต้นเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ คือเรื่องการเมืองที่เกี่ยวพันกับความรักของท่านนั่นเอง พอเรื่องราวจบลงแบบนี้ มันน่าเศร้ามากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับแฟนนี่ที่ต้องสูญเสียทุกอย่างไป ส่วนฝ่ายอื่นๆล่ะครับ ผลกระทบที่ตามมามันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเรามองภาพรวมจะเห็นชะตากรรมของแต่ละฝ่ายชัดเจนมากค่ะสำหรับแฟนนี่น็อกซ์เธอต้องกลายเป็นม่ายสาวลูกติด เดินทางออกจากสยามไปพร้อมกับความเศร้าโศกเสียใจ ส่วนเซอร์โทมัสน็อกซ์ผู้เป็นพ่อ ก็ทั้งโกรธแค้นและเสียใจมาก ท่านไม่กลับมารับตำแหน่งกงสุลที่สยามอีกเลย และสำหรับตระกูลอมาตยกุลอำนาจและอิทธิพลที่เคยมี ก็ถูกทำลายลงอย่างราบคาบในพริบตา
แล้วฝั่งรัชกาลที่ 5 ล่ะครับ การสูญเสียขุนนางคนสำคัญที่เป็นเหมือนแขนขาในการปฏิรูปประเทศไปแบบนี้ ส่งผลกระทบต่อพระองค์ยังไงบ้าง
แน่นอนว่าทรงเสียพระราชาฤทัยอย่างมากค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงครั้งสำคัญ ที่ทำให้พระองค์ทรงเรียนรู้และเข้าใจเกมการเมืองในราชสำนักอย่างลึกซึ้งทำให้หลังจากนั้นทรงรอบคอบและวางแผนการปฏิรูปการปกครองอย่างรัดกุมยิ่งขึ้น จนในที่สุดก็สามารถรวบรวมและดึงอำนาจคืนจากขุนนางตระกูลใหญ่ได้สำเร็จในเวลาต่อมาค่ะ
กลายเป็นว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพงมากสำหรับรัชกาลที่ 5 ที่ทำให้พระองค์ต้องรอบคอบขึ้น จนสุดท้ายก็สามารถปฏิรูปและดึงอำนาจกลับมาได้สำเร็จ แต่มันมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับความทรงจำของผู้คนต่อพระปรีชากลการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก คือในขณะที่ประวัติศาสตร์กระแสหลักของทางราชการ จารึกว่าพระปรีชากลการ เป็นนักโทษอุกชะกันข้อหาทุจริตและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แต่ในระดับท้องถิ่นที่จังหวัดปราจีนบุรี พระปรีชากลการกลับได้รับการนับถือบูชาในฐานะเทพรักษ์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ในชื่อเจ้าพ่อสำอาง มีการสร้างศาลให้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ
โห นี่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกโดยผู้มีอำนาจ กับความทรงจำของคนในพื้นที่ มันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันตอกย้ำเลยนะครับว่า คดีพระปรีชากลการไม่ใช่แค่เรื่องทุจริตเหมืองทอง หรือเรื่องรักต้องห้ามของหนุ่มสาว แต่มันคือสมรภูมิของการเมืองที่โหดร้าย เป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงของโลกเก่ากับโลกใหม่ และโศกนาฏกรรมของผู้ที่ตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนั้น
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของยุคเปลี่ยนผ่านในประวัติศาสตร์สยามได้อย่างดีเยี่ยมเลย มันคือการปะทะกันระหว่างจารีตประเพณีแบบเก่า กับอิทธิพลความคิดจากโลกตะวันตก ซึ่งสุดท้ายแล้วก็นำมาสู่โศกนาฏกรรมของคนที่พยายามจะก้าวข้ามเส้นแบ่งเหล่านั้น มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันนะคะ ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ชี้ตรงกันว่า รัฐบาลอังกฤษตัดสินใจที่จะไม่แทรกแซงเพื่อรักษาสัมพันธไมตรีกับสยามเอาไว้ ลองจินตนาการดูว่าถ้าในวันนั้นมหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษ ตัดสินใจใช้กำลังเข้าแทรกแซงความขัดแย้งภายในของสยามอย่างเต็มรูปแบบ ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน และมันจะส่งผลต่อสถานะความเป็นเอกราชของสยาม ในยุคที่ลัทธิจักรวรรดินิยมกำลังคุกคามอยู่ทั่วทั้งภูมิภาคได้อย่างไร